ยังไง มาอีกก่อน1แมตช์หวานๆค่ะ ยังไง ยังไม่จบอีกเหรออีดอกใจเย็นๆนะ อีดอกได้เล่นอีสัตว์นะคะ ยังไง เงินรางวัลรวมทั้งหมด 960 บาทค่ะ รับรางวัลนะคะ กราบแนบแทบรองตัวผู้ดูเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ วันนี้มากับน้องลินดาเช่นเคยค่ะ กับเกมคาวบอยเข้าใจเนาะ นะคะ วันนี้เริ่มเลยนะจ๊ะ กับทุน 99 บาทนะคะ นะคะ วันนี้น้องลินดานะคะ จะทำการเปิด auto ออใจเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ พูดแล้วก็เริ่มเลยนะคะ เปิด auto ไปที่ 50 เลยค่ะ หวานๆแม่ feel สวยๆนะจ๊ะ เราจะมารอดูว่านะคะ ทุน 99 บาทวันนี้นะคะ เราจะปังได้ขนาดไหนเนาะ หลัก10หลักใจนะคะ อีก1บาทเป็นหลักร้อยนะคะ หลัก10ละกันนะ นี้นะคะ ยั่วมากวายมาก่อนเลยแล้วแตกมาเลยค่ะ ยังไง โอ้โห เยอะมาก 0.70 ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ มันเพิ่งเริ่มนะคะนี่ มาก่อนแม่ มาก่อนค่ะ นะคะ มาอีกได้ไหม มันต้องมาสิอีดอก ไม่มาก็เหี้ยแล้วค่ะ นะคะ ไม่มาก็คือตุ๊บนะคะ แต่ก็ยังคงไม่มาอยู่ ยังคงมั่นหน้ามั่นใจและเล่นตัวอยู่นะคะ อีดอก สกอยถือปืนในทะเลทรายค่ะ ไม่ใช่คาวบอย cowgirl ดอกทองอะไรทั้งสิ้นนะคะ เอามาค่ะ นะคะ กูจะมาปล้นมึงค่ะ ไม่ใช่มึงมาปล้นกูค่ะเนาะกระเทย หยุดมั่นก่อน มันไม่มาละผัวมันมั่นแทนค่ะอีดอก อีผ้าปิดปากแดงเนี่ยแต่ก่อนจะเจอกู scatter ว่าไงลูกฟาดมันสิ ยังไม่มาค่ะ โอเค โอกาสแรกให้นะคะ แต่2ก็ดูก่อนนะคะ นี่จ้ะ คูณ4ไปจ้ะ คูณ8ไปจ้ะ ยังไงจ๊ะ คูณ16ไปจ้ะ ยังเลิศอยู่แม่ ยังเลิศอยู่ มันยังไม่ตายค่ะเงินรางวัลก้อนโตจ้า มาเลยเมกา41 บาทค่ะ มา มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่อีดอก มาเลยค่ะ นะคะ บอกเลยนะจ๊ะ ยังไง แม่มาก่อนได้ไหมล่ะ โอ้โห อีดอก กระจิกกระใจพี่จะไม่มาเลยหรือไง แหม อีดอก มาหน่อยเถอะ นะพี่จี้ คุณผู้คุณใจทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ มาเถอะ มาเถอะค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วไหมแม่ โอ้ยอีดอกจะไม่มาจริงๆเลยเหรอ เออ เออนะ ต่อสีดอกเข้ามาต่อเลยค่ะอีดอกมาก่อนจ้า ดอกเรียกเหมือนเรียกลูกค้าเลยอีสัตว์นะคะ เอมาค่ะแปลงร่างเป็นวายแล้วยังไงต่อคะโอ้โหอีดอกอุตส่าห์สละพีชีพแดกน้ำยาสับปะรดแปลงร่างเป็นวายแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เออนะกระเทยงงมากนะจ๊ะ ช่วยด้วยค่ะแม่ อีดอกเหมือนจะเจอนางมั่นนะ เหมือนจะเจอนางมั่นนะ เหมือนจะเจอนางมั่นนะอีดอกเหมือนจะเจอนะ เออ เออเอาสิอีสัตว์มาเลยค่ะ ก็ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ก็มาเลย มาเลย มาสิก็เข้ามาสิ แหมมาสิอีดอกมาสิ จ้ะก็นะคะคุณผู้เราจะเปิดออโต้เหมือนเดิมนะคะสักครู่หนึ่งค่ะ นะคะ อ่ะแม่เปิดออโต้ไปที่30ค่ะคุณผู้อีดอก ยังไง มันยังไงเอ้ยมันยังไงล่ะคุณผู้ ก็งงเหมือนกันนะคะกูไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> อีดอก คูณ2ค่ะ คูณ4ค่ะ คูณ8ค่ะ คูณ16ค่ะไปแม่เลิศได้อยู่นะ ดอกนี้เขาต้องให้เขานะคะเงินรางวัลก้อนโตเด้อ super mega 173นะ อันนี้ต้องให้เขานะคะคุณผู้อีดอกว่าไม่ได้นะพี่จี้คนเนี้ย แรงสุดโต่งเลยอีสัตว์ ก็มาเลยแม่ยังไงก่อน ก็มาเลย มาเลยนี่ไม่กลัวสวยมั่นใจไม่กลัวคูณ2ค่ะ ยังไงก่อน ยังไงก่อนเคมาค่ะ ยังไงคะหลังจากเคแล้วมีอะไรเกิดขึ้นคะเอมาค่ะอีดอก จังไดมึงเจอแน่ค่ะวันนี้นะคะกระเทย มึงเจอแน่ค่ะ ต้องเจอ ลงทันนะคะนี่ ยังไง ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะแรงมาก โอ้โหอีนี่ขัดขาเจค่ะช่วยด้วยอีดอกแจ้งตำรวจจับนะคะกระเทยหยุดมั่นค่ะหยุด scatter จ้ามาแล้วมึงเจอแน่ค่ะเดี๋ยวมึงเจอแสกหน้าแน่ค่ะนะคะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกูนะคะ เจอแน่อีแก่นี้ค่ะชนะรางวัลการหมุนฟรีค่ะ10รอบเนาะไปเลยค่ะเริ่มเลย เริ่มเลย โอ้โหมันจะมาแต่ก็ไม่มางงมากมันจะเอาไงกับชีวิตกระเทยเป็นกระเทยไม่พออีกอีดอกยังสับสนอีกนะงง เข้าตัวเองหมดเลยนะคะคูณ16ไปค่ะ ยังไง โอ้โหอีสัตว์แรงมาก แรงมากยังไง ยังไง ยังไง มันไม่มาอีสัตว์มันแบบมันสวยอะไรขนาดนั้นมันต้องเล่นตัวเก่งเหลือเกินเงินรางวัล super mega 56 บาทอะ โหมึงสวยมากอีดอกซุปตาอีดอกเล่นตัวเก่งนี่ นี่ค่ะ เล่นตัวเก่งอีดอกโอ้โหกระเทย แหม ยังไง ยังไงล่ะอีสัตว์มาก่อนเธอมา70 บาทนี่แรงมากเลยกระเทยเดี๋ยวก่อนคูณ16ไปนี้ อุ๊ยเงินรางวัลก้อนโตค่ะ จบปะ 46.40 ค่ะบอกเลยกระเทยแบบ ฉ่ำโบะจัมโบเอมาคูณ8ยังไง มันยังไงพูดอีสัตว์พูด เงินรางวัลรวมค่ะพูดเลย120ค่ะ.80เนาะเต้าอั้น J กับ K มาค่ะณจุดนี้ตามมาด้วย A ค่ะยังไงแม่จะไหลต่อไหมก็ไม่ค่ะแรงเหมือนกันนะคะอันนี้ สุดโต่งสุดใจมากไปที่4เลยค่ะ ยังไงแม่ ยังไงแม่ มันจะเป็นยังไงอีสัตว์ มันจะเป็นยังไง มันจะมง มึงมาก่อนได้ไหม สวดมนต์สวดใจแล้วอีดอกน้ำเมงโมเลเงเคียวอีสัตว์ บทสวดญี่ปุ่นเวอร์อีดอกกระเทยติดเกมไม่ไหวแล้วแม่ โอ้ย สัตว์ เสี่ยวเกินไม่ยอมมาเลยอีสัตว์เบ่ง ลุ้นเยี่ยวเหนียวอีดอกเกาะขอบเวอร์ยังไงมาก่อนเลอะ เลอะว่ะอีดอกลิ้นไปแล้วว่ะอีสัตว์มึงคิดดูดิ เนี่ยคูณ2ไปแม่มาอีกก่อน scatter ขอได้ไหม สักรอบสักใจจะเป็นอะไรไปนะคะ ไม่เป็นกระเทยแน่นอนค่ะอันนี้นะคะ ยังไง มันยังไงมันพูดมันต้องพูดสิ มันพูดออกมาค่ะกรีดออกมาค่ะคิวคิวแล้วไงคิวแล้วก็ไม่มีที่อะไรเกิดขึ้นเอาเข้าไปนะคะ แรงมากนะ แรงมากๆมากๆคูณ2ค่ะ ไปยังไงก่อนจังหวะเนี้ย มันยังไงก่อนอีดอก มันต้องมาก่อนไหม ฮะ อีดอกเหมือนจะมา แต่ก็ไม่ อีดอกเหมือนจะมี แต่ก็ไม่มี อีดอกวนกลับมาที่200อีกแล้วแม่ มันแรงเกินไปแล้วอีกระเทยเนี่ยอีสัตว์ฮะ เดี๋ยวก็ต้องด่ามึงแล้วนะอีดอก แอปอะไรขนาดนั้น เนี่ยมาแค่นี้อีสัตว์ หัดตอแหลแอปแบลเก่งอีดอก อีดอกไปอีก30ค่ะอีนี่มันต้องโดนตบค่ะอีสัตว์ นะคะ ยัวเพศมากจังหวะนี้คือวีนแรงไม่ไหว ยังไง วีนเวอร์ มันก็แค่นี้ดอกเคคาวบอยปะเนี่ยคูณ2ไปเยอะๆจอยๆค่ะคูณ14ค่ะ ช็อตนี้ให้ค่ะ เงินรางวัลก้อนโตค่ะ super mega 382ช็อตนี้กูตายไปเลยจ้านะคะ นานๆที่จะมานะต้องวีนนะแม่ อีดอกวีนเรียกเงินเวอร์ตัดนะคะ นี้ค่ะคิวมาจ้า ตามมาได้ขวดเหล้าแบบติดๆเลยจ้า แล้ววายมาต่อกับเคเลยค่ะ ยังไงก่อนจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ตกใจไว้ก่อนคือกระเทยค่ะ เงินรางวัลก้อนโตจ้า 93.20 เนาะ ยั่วไม่ไหวไปก่อนค่ะ เลิกยั่วก่อนอีดอก ยังไง scatter จะมาหรือเปล่า ควรจะมานะ มาเถอะ มาแล้ว กระเทยมาก กระเทยมาก เงินรางวัลหมุนฟรีค่ะ เงินรางวัลหมุนฟรีคืออะไรก่อนอีดอกกัน นั่นแหละอีสัตว์ชนะรางวัลการหมุนฟรีค่ะอีดอกพูดออกมาแค่นี้นะคะ กระเทยก็คืองงอะไรก่อนก็ไม่รู้เมาไปทั่วไปที่ไปแดนนะคะคูณ8จ้ะ มาสักทีเถอะค่ะ มาสักทีเถอะค่ะ scatter ซ้อนมายังไงแม่ scatter ซ้อนกันก็ไม่พอหยุดหยุดหยุดเลิศมึงเจอแล้วค่ะจังหวะนี้นะคะ มงอยู่มงมาแน่ค่ะมั่นใจเลยมง3มาแน่ค่ะ วันนี้1,000เป้าหมายคือ ดีใจแล้วนะคะ นี่อยู่ที่700อยู่นะคะอีดอกโอ้โหอีสัตว์5รอบผ่านไปไว ผ่านเร็วมากอีดอกผ่านไปไวเหมือนโกหกอีดอกไวเหมือนทีวีเลยนะคะอีนี่เก่งมากมันตัดต่ออีดอก เอาแม่ แรงมากนะ คูณ8จะไหลต่อหน่อยได้ไหมไหลได้อยู่ปืนมาเถอะอีปืนอีสัตว์มึงอยากเคยเห็นปืนยิงปืนตายปะ เนี่ยคูณ16ค่ะ K K ภาวนาให้เป็น K อีดอกข้างหน้า K ไม่มีเลยอีดอกไหน K รอก้อนโตก็มาก่อนเลยค่ะ super mega 216 บาทค่ะ อ้าว ไป คูณไป 8 แล้วตามมาต่อที่ Y อีกค่ะ โอ้โห ทั่วกระดานเลยนะคะ จังหวะนี้แรงมากแล้วไหลต่อไปอีกคูณ 32 ค่ะ รางวัลก้อนโตมันฉ่ำมันแค่นี้แม่ super mega 688 บาทค่ะ เจอแน่อีดอกยั่วไม่ไหวแล้วนะคะ จังหวะนี้เยี่ยวแตกไปเลยค่ะ ยังไง มาอีกก่อน1แมตช์หวานๆนะคะ ยังไง ยังไม่จบอีกเหรออีดอกใจเย็นๆนะ อีดอกได้เล่นอีสัตว์นะคะ ยังไง เงินรางวัลรวมทั้งหมด 960 บาทค่ะรับรางวัลนะคะ ก็วันนี้ค่ะสรุปยอดให้คาวบอยเข้าใจเลยนะคะ แตกมา 1,694 บาทนะคะ ด้วยทุน 99 เนาะอ่ะ ปังมากนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้น้องลินดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คุณผู้อ่ะ จบแยกค่ะกระเทย